ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยโอ้โหกฤษฎีกาตอบมาปปชตอบมา ดูเหมือนตันแล้วไหมฮะเมื่อกี้คุณอรรถวิชช์ฟันธงปีนี้ไม่เกิดแน่นอนอาจารย์มองไงฮะ
ก็ตัวรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกตัวแล้วว่าเดือนพฤษภาไม่น่าจะทัน
ใช่ครับ
นะครับก็เมื่อสักครู่นี้ที่ผมได้ฟังคุณอรรถวิชช์เนี่ยก็มีแนวโน้มทิศทางไปอย่างนั้นเพราะว่าสถานการณ์นะเขาเรียกว่ารุมเร้า นะครับว่าทุกอย่างเนี่ยก็มันเหมือนดูว่าจะบังคับให้ปิดตายแต่ไม่ได้ปิดตาย
อืม
เพราะดูช่องทางแนวทางเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเอาจริงๆนะครับว่าคือการออก action เกินเหตุของปปชโอเคให้คำแนะนำด้วยความปรารถนาดีเพราะว่าหลายคนจะเอาไปเทียบเคียงโครงการจำนำข้าวใช่ไหมครับว่าทุจริตเชิงนโยบายเนี่ย
จำนำข้าวครับ อืม อืม
นะครับซึ่งมันก็มีเป็นบทเรียนแล้วว่าจะไม่ให้เกิดเพื่อไทยจะดึงดันหรือจะป้องกันเนี่ยระบบเงี้ยทำได้ไหมทำได้
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าถ้าอ่านรายละเอียดเอกสารที่เปิดอย่างจงใจนะของปปชคณะ
ไม่ไม่หลุดเหรอฮะอาจารย์เขาบอกเอกสารหลุดนะอาจารย์บอกเปิดอย่างจงใจเหรอ
กรรมการศึกษา ฮะ ต้องจงใจสิครับถ้าหลุดเนี่ยก็ต้องตามหาแล้วคือคือตัวเลขาปปชหรือใครก็ต้องเดือดร้อนอ่ะ
อ่าอ่า
เฮ้ยมันยังไม่เป็นมติ สุดท้ายฟันธงนะเอามาได้ยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นี่ก็นั่นแบบแบบ
อ่า ก็มีออกมานะอาจารย์นิดนึง
ฮะ
ท่านเลขาออกมานิดนึงนะเลขาปปชเมื่อวาน
ก็ ก็ ออกออกตัวไงครับออกตัวแก้เกี้ยวเพื่อไม่ให้ดูรู้สึกว่าเออแบบอะไรรักษาสภาพทรงนะครับ
อ๋อ
คือแต่อย่างน้อยเนี่ยเมื่อสะท้อนออกไปเมื่อดูคำอธิบายต่างๆอย่างเขาเรียกว่า เตือนหรือเกิดความกังวลอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย
ครับ อืม
ก็โอเคอะฟังขึ้นหมดเลยแต่ผมก็ยังถ้าคนที่มองอย่างกลางว่าโอ้สาธุขอให้ปปชทำหน้าที่ทุกบทบาททุกเรื่องทุกประเด็นแบบนี้
อืม แบบนี้เหรอฮะ อ่า
ทำไม่ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ว่าเป็นไปแซะเป็นด้อยค่านะแต่ผมคิดว่า
ครับ
ความปรารถนาดีแบบนี้บางครั้งเนี่ยโอเคมันดีมันเป็นประโยชน์แล้วก็เห็นเอาเรื่องประวัติศาสตร์ในอดีตที่เขาตักเตือนในเรื่องโครงการจำนำข้าวมาเทียบเคียงแม้จะไม่เหมือนแต่สิ่งที่เจ็บปวดอะไรไหมคุณคุณอ๊อฟ
อืม ครับ
จริงว่าให้คำแนะนำอ่ะเหมือนว่าให้การใช้พิจารณาแอปเป่าตังเนี่ยรู้สึกมันจะมีคุณค่ามากกว่าถ้าผมเป็นคนร่างนโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ยโคตร hurt เลยนะคุณ
เคืองนะ
เคืองอ่ะเอ้ย
<laughs>
นโยบายเรามันกระจอกขนาดนั้นเชียวเหรอว่าต้องสู้อันนี้ไม่ได้เลย
แนะนำให้ใช้แอปเป๋าตังค์อ่ะ
อ่ะคิดดูแต่ขณะเดียวกันผมก็เข้าใจว่าถ้าสมมติว่าไม่ปฏิบัติตามได้ไหมได้
อ่า อ่า
แต่ต้องระวังให้ดีนะผลกระทบหนึ่ง สอง สาม สี่ที่จะตามมาเพราะณขณะนี้ท่านต้องการแนวร่วม
อืม
ก่อนหน้านี้เห็นไหมมันเหมือนว่าโครงการสหบาทาเนี่ย นะโครงการดิจิตอลเนี่ยวุฒิสมาชิกท่านก็ออกตัวอย่างแรงเลยโอ้ยอย่าไม่มีทางเกิดหรอก
ใช่ นี่จะเปิดอภิปรายอีก
นะเขาแน่นอนนี่คือทิ้งทวนสามเดือนสุดท้ายของวุฒิสมาชิก
ครับ
ก็คงเล่นเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเป็นหลัก
อืม
ซึ่งแน่นอนครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเล่นประเด็นนี้ แต่ขณะเดียวกันผมว่าพรรคเพื่อไทยจะเกิดแรงกดดันมหาศาลเพราะ สิ่งที่คุณจุลพันธ์พูดก็ดีสิ่งที่ท่านนายกเศรษฐาพูดก่อนไปดาวอสก็ดีเนี่ย เวลาท่านไปไหนมาไหนเนี่ยชาวบ้านประชาชนคนหาเช้ากินค่ำจะทวงสัญญาเรื่อง หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลวอลเล็ต
ถามตลอด
ถามตลอดถามจริง
ใช่ฮะ
คุณอ๊อฟไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องอุปโลกหรือว่าพรรคเพื่อไทยพูดแต่พวกเดียวกันนะไม่ใช่
อา
ผมไปเจอรปภเจอแม่บ้านเจอคนขายก๋วยเตี๋ยวอาจารย์ คิดว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะได้ใช้ไหมเนี่ยพวกหนูอยากใช้เออ ก็แสดงว่า
เขารอ
ผม เขารอผมไม่รู้ว่าเขาเป็นเป็น voter ให้พรรคเพื่อไทยหรือเปล่าแต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยนะมุ่งมั่นแล้วก็เผื่อว่ามันเป็นพันธสัญญาต่อประชาชนเนี่ย
อาๆๆ อืม
อันนี้คือแรงกดดันมหาศาลโอเคอาจจะพับโครงการรอหรือเลื่อนเวลาไปก่อนเนี่ยเป็นไปได้อย่างที่คุณอรรถวิชช์ว่าแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ปปชแนะนำกฤษฎีกาแนะนำ
อื ม ครับ อืม
แม้ว่าหลายคนบอกไม่ได้ไฟเขียวอะไรก็ตามเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ว่ารัฐบาลจะกังวลหรือพิงฝาว่าใช้ข้อนี้มาอ้างว่าเฮ้ยปปชพูดอย่างเงี้ยเราขอพักขอทบทวนไปก่อนเนี่ยถ้าจะทำโอเคมันก็มีความกล้าหาญในทางการเมืองแต่ขณะเดียวกัน
ครับ อืม
ระวังแรงสุ่มเสี่ยงเพราะอย่าลืมว่า นักวิชาการเศรษฐศาสตร์พวกครูบาอาจารย์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะคำวินิจฉัยเนี่ยปลายปีแล้วคุณอ๊อฟก็เห็นเดินหน้ารวมตัวเห็นโอ้ความสุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆใช่ไหมที่จะส่งผลกระทบต่อวินัยการคลังของประเทศอะไรต่างๆก็เข้าใจได้
อืม
แต่ถ้ามองในทางการเมืองอันนี้ขอเรื่องการเมืองไม่พูดเรื่องทฤษฎีนะ
อะ ครับ
ในทางตรงข้ามคุณอ๊อฟน่าสงสัยตั้งคำถามถ้าสมมติว่าโครงการนี้เหมือนกันแต่เป็นรัฐบาลอื่นที่ไม่ใช่รัฐบาลคุณเศรษฐาล่ะ
อา
เป็นรัฐบาลชุดที่แล้วอะไรพูดตรงๆเนี่ย
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์สมมุติ
พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ครับ
คุณคิดว่าแนวร่วมจะมีสหประทาออกมาขยำขยี้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมไม่รู้
คงไม่ขนาดนี้หรือเปล่า
เออผม question แค่ตั้งคำถามท่านผู้ชมไม่ได้มีอคติหรือแซะนะเพียงแต่ว่าลองเทียบกัน
ใช่ไหมครับ อาลองเทียบกัน อ๋อ
นะครับเพราะไม่งั้นคนจะไม่กล้าทำนโยบายที่รู้สึกว่าหลุดจากกรอบจารีตวิธีคิด
ครับ
นะครับบางทีโอเค ถ้าสมมติว่าแนวคิดว่านโยบายไม่ตรงปกนะครับ
ครับ อืม
นโยบายไม่ตรงปกเนี่ยโอเคสิ่งหนึ่งเนี่ยคนที่จะร่วมรับผิดชอบอ่ะมันนอกจากพรรคการเมืองแล้วอ่ะ
อืม
องค์กรอิสระอย่างอย่างกกตอ่ะ
จะโดนด้วยไหม
ท่านจะต้องรับผิดหรือรับชอบหรือรับชอบอย่างเดียว
อา
ใช่ไหมฮะต่อไปเนี่ยใครหาเสียงอะไรต่างๆเนี่ยต้องเลื่อนต้องขยายเวลาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาก่อนหรือเปล่า
ครับ
นะไม่งั้น จะเกิดเป็นได้ไงสองรัฐบาลแกนนำตั้งแต่พลังประชารัฐจนรัฐบาลพรรคเพื่อไทยไม่สามารถขับเคลื่อนหรือผลักดันนโยบายที่เคยหาเสียงได้เลย
อืม
แล้วก็จะกลายเป็นเครื่องมือให้กับพวกนักร้องอะไรต่างๆเนี่ยกล่าวหาโอ้ยนี่โฆษณาชวนเชื่อหลอกลวงประชาชน
อืม
เหนื่อยครับเรื่องเหล่านี้มันไม่ควรจะเป็นจำเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปผมไม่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 อยากไปกระทบกกตมากทุกวันนี้เขาก็น่าเจ็บปวดบนเรื่องหนักหนาสาหัสแต่ประเด็นที่จะชวนคุยกันเนี่ยว่าพรรคเพื่อไทยจะไปต่อยังไงตรงนี้จะ
อืมๆๆ ครับ
น่า
อืม
สาหัสต่อความคิดมากเลยนะว่าเอ๊ะจะบริหารความรู้สึกว่า พลังจารีตฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยที่เขาจับตามองเนี่ยซึ่งแน่นอนวุฒิสมาชิกหรืออะไรต่างๆนะครับนักวิชาการต่างๆนะแบงก์ชาติหรือใครก็ตามเนี่ย
ครับ อืม ฮะ
นะฮะเราจะบริหารการกับอยู่องคาพยพตรงนี้ได้ยังไงต่อไปถ้าไม่ทำล่ะ
อืม ถ้าไม่ทำก็เจอสัญญาประชาคมอีก
จะกระทบฐานเสียง ใช่ฐานเสียงซึ่งแน่นอนในทางการเมืองของการเมืองนะอย่างพรรคก้าวไกลฝ่ายค้านก็ดักว่าอย่าเอาเรื่องนี้เป็นข้ออ้างของการนะฮะไม่ไปต่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเห็นไหมครับ
ฮะ เออ
นะอย่าเอาเรื่องเอาอย่าไปพิงเรื่ององค์กรอิสระ
ครับ
ใช่ไหมฮะผมอ้างคำพูดจากคุณสิริกัญญาวันนี้ผมก็ฟังคุณสิริกัญญาให้สัมภาษณ์เนี่ยว่า
อืม
อย่าใช้เรื่องของของกฤษฎีกาหรือปปชเนี่ย
ครับ
มาล้มหรือมาบอกว่าที่ไปต่อไม่ได้เนี่ยนะเพราะหนึ่ง สอง สาม สี่เรื่องปัญหาเหล่านี้ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งความท้าทายว่านายกเศรษฐาท่านจะทำยังไงแล้วก็ครม.ชุดนี้ทำไงเพราะว่าสัญญาณมันแปลงๆตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
อืม ฮะยังไงฮะ
ตั้งแต่ว่าคุณแพทองธารไม่ได้เข้าประชุมคณะกรรมการ
อ๋อ
ดิจิทัลวอลเล็ต ใช่ไหมครับ
ซึ่งบอร์ดชุดใหญ่ก็เลื่อนนะฮะ
เลื่อนก็เลื่อนก็ใช้เหตุผลว่านะฮะว่าเรื่องรอนายกไม่อยู่
นายกไม่อยู่ แล้วปปชส่งเนี่ยมีเอกสารหลุดมา ก็เลยเลื่อน
ซึ่งถามว่าจะรู้ว่านายกไม่อยู่ได้ไหมก็ไม่ได้เพราะรู้อยู่แล้วท่านนายกจะเดินทาง
ก็รู้อยู่แล้ว อ่า
แต่ว่าเป็นจำการจับสัญญาณมากกว่าเพราะว่าเป็นการจับสัญญาณทางการเมืองหรือความไม่ปกติว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
งั้นอาจารย์กำลังมองแบบนี้ไหมฮะว่า เมื่อ เมื่อกี้อาจารย์ใช้คำว่า ดูซิว่าเพื่อไทยจะไปต่อยังไงแต่ก้าวไกลเขาบอกเนี่ย
ครับ
รู้อยู่แล้วนี่คือทางลง
ฮะ
มันไปต่อไม่ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยจะลงแบบนี้แหละ อาจารย์คิดงั้นไหมฮะ
ครับ คืออยู่เฉยๆก็เสีย ไม่ทำอะไรก็เสียนะครับเพราะว่าคนก็จะ
เออ
ชาวบ้านประชาชนก็จะทวงถามว่า
ครับ
เงื่อนของเวลาเนี่ยท่านซื้อเวลาต่อไม่ได้ก็ต้องมีความชัดเจน
อืม
นะครับคือก่อนหน้านี้กว่าจะได้ง้างปากหรือได้คำตอบว่าเงินมาจากไหนกู้หรือเปล่าใช่ไหมฮะท้ายสุดก็ต้อง
ครับ ก็นาน
ก็นาน
อืม สุดท้ายก็ต้องกู้
ก็ต้องกู้
อืม
แล้วท้ายสุดพอกู้ก็ไม่ตรงปกพอไม่ทำอะไรก็จะมีคนร้องว่าอ้าวเห็นไหมไม่ทำตามที่หาเสียงไว้
อืม หาเสียง อืมคือไปทางไหนกลายเป็นว่าโดนหมดนะฮะตอนนี้
อยู่ อยู่เฉยๆก็หนักผมถึงบอกว่าณขณะนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเรื่องแท็กติกทางการเมืองนะคุณออฟว่าทำไมตอนหลังเนี่ยสองสองสองสัปดาห์หลังที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
นายกมุ่งมั่นเรื่องเมกะโปรเจกต์เรื่องแลนบริดจ์
เอาพูดแลนบริดจ์เยอะ
เข้าใจว่าถ้ามองในฐานะคนที่มองผมไม่วิเคราะห์การเมืองผมวิเคราะห์แล้วกัน นะครับ <laughs> เป็นการวิเคราะห์เลยว่าเอ้ยเป็นไปได้ไหมว่าเอาเรื่องประเด็นเนี้ยเพื่อไม่
มากลบเหรอฮะ
จะเรียกว่ากลบหรือเบี่ยงเบนความสนใจก็ก็กล่าวหาเกินไปแต่หมายความว่ามันก็เป็นโครงการที่ว่าโอเค ไพ่ใบหนึ่งอย่างจั่วยังไม่เห็นคำตอบแต่ใบสองใบสามใบสี่อย่ารอ
อ๋อ
เดินหน้าไปถ้าถ้ามองในด้วยความเป็นธรรมสไตล์นายกเศรษฐาเนี่ยคงต้องทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันให้เห็น
ครับ อืม
ประโยชน์โพดผลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ครับ
ดังนั้นแลนบริดจ์ก็เป็นหนึ่งแลนบริดจ์เนี่ยมีทางไปต่อได้ไหมมีทางไปต่อได้ง่ายกว่าดิจิตอลวอลเล็ตอีก เพราะอย่าลืมว่ามันเป็นผลพวงมรดกจากปลายรัฐบาลชุดที่แล้วถูกไหมครับ
อืม ครับ
งั้นก็ได้ความแนวร่วมสนับสนุนส่วนหนึ่งมาแน่นอนแหละแต่ขณะเดียวกันดิจิทัลวอลเล็ตมันเป็นเรื่องของคุณล้วนๆในขณะที่พรรคร่วมเขาก็ยังรักษาสงวนท่าทีเลย
อื ม อ่าเขาก็บอกว่าก็ทำได้ถ้ามันไม่ขัดถ้ามันไม่ขัดกฎหมาย
ถูกไหมครับ นั่นไง
แทบทุกแทบทุกทางจะมีคำว่าถ้าหมด
ครับ
ใช่ไหมฮะตอนนี้
ครับ
เอองั้นงั้นอาจารย์คือมันมีคำหนึ่งที่ฝั่งก้าวไกลเนี่ยเขาเอามาวิจารณ์พรรคเพื่อไทยก็คือเนี่ยไม่เห็นเหมือนสมัยก่อนเลยคือถ้าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อไทยไว้ใจได้ใช่ไหมแต่ตอนนี้กลายเป็นคิดไปทำไป
ครับ
เหมือนไม่คิดมาให้มันสะเด็ดน้ำแต่เนี่ยค่อยๆมาคิดค่อยๆมาทำไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลก็ดีหรือแลนบริดจ์ก็ดีอาจารย์มองไงฮะ
ผมผมคิดว่าอันนี้ก็มันเป็นการเติบโตทางความคิดของของผู้คนและฝ่ายการเมืองที่ กล้าวิพากษ์กล้ากล้าเอานโยบายมาต่อสู้หาเสียงกัน
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตั้งแต่ไทยรักไทยนำร่องด้วยใช้นโยบายซึ่ง การเมืองกับการเพื่อขับเคลื่อนด้วยนโยบายเนี่ยเพื่อสร้างผลงานให้ตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่มากนะยี่สิบกว่าปีที่แล้วถูกไหมครับแต่ตอนหลังว่าการเอานโยบายมาห้ามหันมามาประชันกัน
ใช่ครับ อืม
มาเปรียบเทียบเรื่องความคุ้มค่าและความเป็นไปได้ พอพูดถึงความคุ้มค่าความเป็นไปได้คนไทยเราเราต้องยอมรับนะสังคมเนี่ยเราได้ของดีราคาถูกอ่ะ
ฮะ อืม
อันนี้ผมพูดอย่างดัดจริตใช่ไหมแต่ว่าของดีราคาถูกหรือของฟรีมันไม่มีในโลกนะคุณออฟบางครั้งมันต้องมากับการตัดสินใจที่กล้าหาญบางประการ
ใช่ฮะ อืม
นะฮะทำไปแล้วถูกด่าไว้ล่วงหน้าเอ้ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างอย่างรถไฟฟ้าเนี่ย
ฮะ
กทมเมื่อก่อนอุ้ยมีคนออกมาตักท้วงสารพัดพิษเออสารพัด ทิศทางไม่พิษนะสารพัดทิศทาง
<laughs>
นะครับบอกว่าจะกระทบกระเทือนต่ออ่าอะไรสิ่งแวดล้อมผังเมือง
อา ต่างๆนานาแหละอืม
นะความเป็นอยู่ของผู้คนอะไรต่างๆในขณะนี้เป็นไงเสียงนกเสียงกาเหล่านั้นเงียบหายแล้วก็ยอมรับเมื่อไหร่รถไฟฟ้าจะมาถึงบ้านฉันเมื่อไหร่จะตัดที่ราคาที่จะได้สูง
อืม อืม อืม
บางครั้งที่ผมพูดยกตัวอย่างเนี่ยมันต้องเกิดจากความกล้าหาญที่ยอมรับกับการวิพากษ์วิจารณ์มันไม่มีใครหรอกครับว่านักรบสู้ไปแล้วไม่มีแผล
ครับ อืม
นะเดินออกมาแบบหล่อๆปิ๊งๆแบบทางแบบกุหลาบโรยทางกุหลาบพรมแดงอย่างเงี้ย
ครับ
มันไม่มีแล้วมันมีแต่นิทานแต่ดังนั้นผมคิดว่าถ้าถ้าท่านทำมันก็ต้องสุ่มเสี่ยงกับการที่ถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นถ้าเดินหน้าจะต้องไม่มีทุจริต
อืม อืม
ทำได้ไหมแต่โอเคแม้จะเดินหน้าปัญหาคือเงินมาจากไหนโอ้ก็จะมีคำถามสอง สาม สี่ปวดหัวนะครับคุณอ๊อฟ
มันเหมือนกับ มันมีปัญหารุมเร้าไปหมดอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆ
ครับ
เรื่องของเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยเพราะฉะนั้นไปต่อยากนะ
ครับ ไปต่อยากแต่งานหมายความว่า คือไม่อยากจะมองว่าเป็นการซื้อเวลาหรือซื้อซื้ออะไรการรอคอย
อ่า
หมายความว่าท่านอาจจะต้องทำอย่างอื่นให้รู้สึกว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้อยู่เฉยๆว่ามีมีไพ่แค่ใบเดียวอ่ะถ้าถ้าถ้าไม่มีดิจิตอลวอลเล็ตรัฐบาลเศรษฐาจะอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ท่านต้องทำอย่างอื่นซึ่งมันก็มีเรื่องใหม่ๆท้าทายใช่ไหมเรื่องเก่าๆจากรัฐบาลช่วยแล้วเอาเรื่องปัญหา
อ่า อืม
call center ท่านแก้ได้ไหมเรื่องหนี้นอกระบบที่จะเข้าไปแก้อย่างอย่างเป็นระบบหรือการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอย่างเนื้อไก่เถื่อนอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมรัฐมนตรีคนไหนปปงว่าจนวันนี้ก็ยังไม่รู้เลย
ครับ ทุกทุกอย่างมันเหมือนกับ
ใช่ไหมฮะ ทุกอย่าง
มันคลุมเครือไปหมด
มันคลุมเครือมันรอความกล้าหาญจากท่านจากผู้นำทางการเมือง
อื ม
ดังนั้นดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยเราผมเคยคุยกับคุณออฟเมื่อ episode แรกๆที่มา <laughs> ที่คุยกันเนี่ยตั้งแต่คุณเศรษฐามาเป็นนายกเดือนแต่ประเมินห้าสิบวันหรือร้อยวันเนี่ย
ครับ ครับ
จำได้ไหมที่ผมบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้เวลากับเขาดิจิตอลวอลเล็ตกับซอฟต์พาวเวอร์เสียเวลากับสอง
อืมอืม
สูญเสียพลังงานทางการเมืองตรงนี้เยอะมาก
เยอะมาก ครับ
และตรงนี้มันก็กลับมาอีกนี่ยังไม่ยังไม่พูดถึงซอฟต์พาวเวอร์เอาแค่ดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย
อืม
ท่านจะหาทางลงยังไง นะครับหาทางลงแต่ว่าไม่ได้ว่าลบออกไปจากนโยบายนะเพราะอย่าลืมถ้าเลิกทำเมื่อไหร่เนี่ยผมคิดว่าก็จะกลายเป็น อ่าอะไรเป็นเป็นรองเท้าในก้อนกรวดอะที่รำคาญมากในช่วงเวลาการหาเสียง
อืม
สมมติว่าโอ้เนี่ยเราหาเสียงใช้นโยบายใช้เป็นทำได้จริงอย่างเงี้ย
อืม
จะไม่สามารถเอาไปใช้หาเสียงได้
แล้วต่อไปมันจะกระทบกับเพื่อไทยเวลาไปหาเสียงในอนาคตไหมอาจารย์เพราะว่าเนี่ยสมมติหมื่นหนึ่งไม่เกิดชาวบ้านบอกอ้าวรอบหน้ามาเฮ้ยฉันไม่เชื่อแล้วว่าหมื่นหนึ่งคราวที่แล้วฉันยังไม่ได้
คือตอนนี้มันยังเร็วเกินไปถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่ายังเป็นอย่างนี้นะไม่มีอะไรเกิดขึ้นตลอดสี่ปีนะ
ครับ อืม
หมายถึงว่าผลงาน ยังไม่งอกเงยเห็นเป็นรูปธรรมแห่งความสำเร็จเนี่ย
ครับ
อันนี้จะยาก
อืม
ผมคิดว่ายังเร็วเกินไปที่บอกเอ๊ะแล้วจะบอกอย่างนั้นว่าเขายังไม่มีนโยบายแต่ถ้าไม่มีเลยเนี่ยโอ้โหคุณออฟ
ที่จะไปบอกอย่างนั้น หนักนะฮะ
ดูไม่จืดเลยอ่ะ
อืมงั้นงั้นเราพอจะพูดแบบนี้ได้ไหมฮะว่าแค่นี้ผมคิดตามที่อาจารย์พูดนะว่า
ครับ
เหมือนกับพอพอดูทรงว่าเงินหมื่นเนี่ยมันจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จแล้วไม่ค่อยจะ work แล้วก็เลยพยายามจะสร้างผลงานอื่นเนี่ยให้มา
ครับ
เห็นหรือเด่นเป็นรูปธรรมแทนเช่นแลนบริดจ์ที่กำลังพูดถึง
ใช่ ใช่
อันนี้พอจะเป็นไปได้ไหมฮะแล้วแล้วอย่างอย่างผมคุยกับคนจากเพื่อไทยหรือหลายๆคนเนี่ย
ครับ
เขาก็จะ พูดคล้ายๆกันว่านี่คือวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่
อืม
โอกาสของประเทศถ้าเราไม่ทำตอนนี้มันก็เหมือนสนามบินหนองงูเห่าที่
ถูกถูก
ก็ไม่มีสุวรรณภูมิตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เพราะกรณีแลนด์บริดจ์มันเป็นการแชร์ริ่งผลประโยชน์ในเรื่องความสำเร็จของหลายๆของของรัฐบาลของผู้นำการเมืองท่านอื่นๆหรือวิธีคิดที่เป็นทิศทางว่ามันรับไม้ผลัดต่อกันได้
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้คงจะได้รับเสียงสนับสนุนมากกว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตอันนี้พูดตรงๆแม้ว่าฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่บทบาทฝ่ายค้านตรวจสอบอะไรก็ว่ากันไป
อ๋อ อ่ะก้าวไกลก็จับผิดอะไรไปอ่า
ใช่ไหมฮะเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมก็ดูเวลาเขาดีเบตกันในเชิงหลักการเนี่ยระหว่างคุณธีรรัตน์กับคุณสิริกัญญา
สิริกัญญาครับ
ผมคิดว่าอย่างเงี้ยการเมืองมันจะเข้าสู่ยุคของการโต้ตอบด้วยหลักการด้วยเหตุผล
อืม
นะอยู่ที่ว่าท่านเชื่อที่ข้อมูลจากใคร
ครับ
ต้องมีใครสักคนเนี่ยที่พูดแล้วรู้สึกว่าเออข้อมูลไม่ตรงหรือมีการประดิษฐ์วรรคทองหรือประดิษฐ์คำพูดขึ้นมาเพื่อห้ามผ่านทางการเมืองก็ว่ากันไป
อืม ฮะ อ่า
แต่ในทางตรงเนี้ยในทางในในมิติทางการเมืองตรงเนี้ยผมคิดว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำเนี่ยเห็นอะไรที่เป็นโอกาสที่ขับเคลื่อนได้ก็คงต้องจับ
อืมจับก่อนแหละ
จับก่อนแหละ
เออ
นะเดินหน้าแล้วรู้สึกว่าถ้าเดินทางแล้วตอนแรกก็ยังยังมีหมอกอยู่แต่ถ้าออกเห็นทางสว่างพุ่งพรวดไปได้
เออเออ อ๋อ
ก็ทำไป นะครับ
ครับครับงั้นงั้นแปลว่าอาจารย์อันนี้ถ้าถ้าถ้าลงไปอีกนิดนึงเนี่ยอาจารย์มองว่าแลนบริดจ์เป็นไปได้ไหมฮะสำหรับพรรคเพื่อไทยและคุณเศรษฐามันจะมันจะเกิดขึ้นจริงได้ไหมครับเพราะตอนนี้มันยังมันยังเริ่มต้นนะ
ผมคิดว่าทิศทางเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่นายกเศรษฐาจะเอามาบอกประชาชนคือการเดินสายพบ
อ่า
นักลงทุนผู้นำต่างประเทศต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ว่าถ้าเขามองยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ตรงเนี้ย ถ้าเขาเอาด้วยแล้วเอามาบอกแล้วพูดอย่างตรงไปตรงมานะมีข้อมูลที่เชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็นการจุดเปลี่ยน
ครับ
เรื่องระบบโลจิสติกในภูมิภาคหรือสร้างเม็ดเงินมูลค่ามหาศาลเนี่ย
อืม
ถูกไหมครับว่า
ครับ
ไปต่อได้เนี่ยมันก็จะให้เกิดอนาคตได้ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอะไร
ครับ
ข้ออ้างใช้เป็นผลงานสืบเนื่องได้ต่อเนื่องได้
อา
นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยจะต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้คนในพื้นที่ด้วย
ครับ ครับ
นะครับเพราะเป็นเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างแท้จริงแต่ในขณะเดียวกันแน่นอนครับเกิดการจ้างงานขึ้นแน่นอน
อืม ครับ อืมอืม
นะครับ
ครับอืมณวันนี้ครับอาจารย์ผ่านมาประมาณสักสี่เดือนของรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ย
ครับ
อาจารย์มองไงครับเพราะว่ามันเหมือนกับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าร้อยวันวนอยู่เงินดิจิตอลกับซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ครับ
ผ่านมาสี่เดือนผมเพิ่มอีกคำหนึ่งคือแลนบริดจ์
ครับ
อีกคำหนึ่งคือคุณทักษิณฮะ
อ่า
<laughs> อาจารย์มองไงกับสี่เดือนที่ผ่านมาฮะ
คือเรื่องของเอาเอาเรื่องแลนบริดจ์ผมเมื่อกี้เราก็พูดกันไปแล้วนะครับก็โอเคแหละก็คงต้องใช้เวลาเวลาหนึ่งแต่เรื่องคุณทักษิณเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นสักที
อ่า ครับ อืม อืม
แต่ขณะเดียวกันวันนี้ก็ต้องยอมรับในความกล้าหาญของกรมราชทัณฑ์นะที่กล้าพูดเลยแล้วว่า
ครับ
คุณทักษิณเข้าข่ายคุณสมบัติเป็นผู้พักโทษได้ผมก็โอเคชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว
ใช่วันนี้ถือว่า ใช่ไหมฮะตั้งแต่โอ้โห
ฮะ นะ
ตรงไปตรงมาตั้งแต่คุณทักษิณกลับมาเลยอ่ะ
ตรงไปตรงมาที่สุดแล้ว ก็เป็นสิทธิ์
อืม
นะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องยอมรับน้อมรับในในในข้อห่วงใยหรือแรงกดดันทางสังคมที่มองไปยัง หน่วยงานกระบวนการยุติธรรมเหล่านี้ว่าจะอยู่ยังไงวันหนึ่งจะถูกร้องเรื่องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไหมเพราะว่าเมื่อเทียบเคียงกับเคสกรณีอื่นๆ
ครับ อืม
ที่ไม่ได้รับการปฏิบัติเหมือนคุณทักษิณอย่างเงี้ย
อืม ครับ
นะยกตัวอย่างอย่างเงี้ยเช่นง่ายๆอย่างเช่นกรณีคุณเปรมชัยกรรณสูตร
อ่า
ถ้าเราดูติดตามข่าวคุณเปรมชัยครอบครัวและภรรยาพยายามจะเรื่องประกันหรือให้พักโทษก่อนอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่า
อืม ครับเพราะป่วย
ป่วยจริงๆใช่ไหมฮะ
อืม
จำได้ว่ามีข่าวว่าภรรยาคุณเปรมชัยไปพบคุณสมศักดิ์เทพสุทินด้วยซ้ำ
อ้าว <laughs> เออ ครับ
สมัยเป็นรองสมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมอ่ะ
อืม
ก็ยังไม่สามารถ
อืมก็ไม่ได้
นะฮะตอบสนองได้
ครับ
ตรงนี้ครับคนก็จะมามองเป็นเรื่องอะไรเหมือน digital footprint
อืม
เรื่องกระบวนการยุติธรรมของไทย ในกรณีคุณทักษิณเนี่ยโอเคแหละหลายคนบอกโหคือผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ถ้าครอบครัวหรือสมาชิก พยายามเปิดพื้นที่ว่าไม่มองเป็นเรื่องจงอางหวงไข่จนเกินไปพยายามเห็นภาพเออคุณทักษิณมีอาการเป็นยังไงบ้างหรือมีภาพล่าสุดอะไรต่างๆนะ
ครับ
before and after ถ้าเป็นไปได้
อาๆๆ
คือมันก็จะลดความเคลือบแคลงความสงสัยไปพอสมควร
อืม
นะครับแล้วขณะเดียวกันการอาการป่วยของคุณทักษิณก็ใช้ถูกใช้เป็นประโยชน์ในทางการเมืองของกลุ่มเคลื่อนไหว
ครับ
ที่จะใช้โอกาสในการปลุกผี นะการต่อต้านคุณทักษิณหรือที่หรือพูดตรงๆไม่ชอบรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเอาตรงนี้เพื่อจุดกระแสจะจะขึ้นไม่ขึ้นอีกเรื่องนึง
อืม ครับ
แต่ขณะเดียวกันก็เป็นเป็นการเคลื่อนไหวในทางการเมืองของการเมืองของพรรคการเมืองด้วยด้วยซ้ำไปอย่างเช่นพรรคประชาธิปัตย์
อืม อ่าใช่ฮะ
ที่ว่าเขาดูแคลนเขาแซะเลยด้อยค่าเนี่ยคุณรอเสียบใช่ไหมตั้งแต่ได้หัวหน้าพรรคคนใหม่
อ่า ฮะนี่ไงไม่ได้รอเสียบนะ
นะครับ ไม่ต้องเสียบเนี่ยซัดกันตรงๆฟาดกันไงเนี่ยถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พรรคเพื่อไทยเขาจะเขาไม่สเบยนะกับความรู้สึกอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณทำอะไรคือก็ลดข้อกล่าวหาใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันบรรดาเอาล่ะ
อ่า
ผู้นำ พรรคประชาธิปัตย์ชุดใหม่อาจจะมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับพรรคร่วมรัฐบาลในชุดนี้แต่ขณะเดียวกันก็มีไม่น้อยที่ใช้ประโยชน์เคยต่อต้านคุณทักษิณในการหาเสียงในภูมิภาคตัวเองก็เกิดขึ้น
อืม อืมอืม อืม
ดังนั้นการรักษาภาพการต่อสู้กับคุณทักษิณยังมีความจำเป็นอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นว่าใช้ประโยชน์กับ
อืม
กับการที่ไม่ปรากฏตัวของคุณทักษิณหรือการที่คุณทักษิณไม่ได้กลับเข้าไปในเรือนจำเนี่ย
ครับ
เข้ามากระทุ้งเข้ามานะฮะ
คือกลายเป็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับ
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยกลายเป็นประโยชน์ให้กับพรรคอื่น
ใช่
หรือกลุ่มอื่นๆที่เอามาเล่นงานพรรคเพื่อไทย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นในขณะเดียวกันก็ก็ต้องยอมรับนะครับว่า
อืม
มันทุกอย่างต้องใช้เวลาขับเคลื่อนแล้วมันเวลามันผ่านไปวันต่อวันก็เจอแรงกดดันแรงตั้งคำถามหนักๆหน่วงขึ้นเรื่อย
อืม ครับ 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 อ่ะ นี่คือเรื่องของพรรคเพื่อไทย
ๆครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุยอีกหนึ่งข่าวใหญ่ในวันนี้ก็คือกรณีของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ ครับ
คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะ วันนี้ข่าวใหญ่ก็คือว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย สั่งให้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีกรณีซุกหุ้น ซึ่ง จะทำให้คุณศักดิ์สยามเนี่ยไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้สองปีเป็นอย่างน้อย
ครับ ครับ
แต่ปัจจุบันนี้คุณศักดิ์สยามก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
ครับ
อาจารย์มองเรื่องนี้ว่ามันกระเทือนกับภูมิใจไทยขนาดไหนฮะ
ก็ไม่อะครับ
อืม
อย่าลืมว่าการเตรียมตัวในการผลัดเปลี่ยนบทบาทของคุณศักดิ์สยามเนี่ย สู่สมาชิกในตระกูลชิดชอบเราก็เห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
อืมคุณเพิ่มพูน
เป็นคุณเพิ่มพูนชิดชอบเข้ามาสวมบทบาทแทนซึ่ง
ครับ
หากไม่มีอุบัติเหตุตรงเนี้ย นะฮะไม่มีเรื่องการร้องคุณศักดิ์สยามเนี่ยผมก็เชื่อว่ารัฐมนตรีศึกษาก็คงจะเป็นคุณศักดิ์สยามนั่นแหละ
เป็น อ๋ออันนี้เหมือนเขาเตรียมการมาแล้วเหรอฮะ
ผมว่าเป็นหนึ่งลดข้อครหาแล้วก็เป็นการเปลี่ยนถ่ายหรือพูดง่ายๆว่าไม่ได้สะเทือนนะต่อต่อพรรคภูมิใจไทยคุณอ๊อฟอย่าลืมว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นพรรคที่ผมคิดว่าเป็นสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองในรูปแบบพรรคการเมืองไทยๆแบบรูปแบบเก่า
อ๋อ ครับ ฮะ
ที่หลงเหลืออยู่นะประชาธิปัตย์อาจจะคือเป็นย่อยสลายลงไปเรื่อยๆนะแต่ว่าภูมิใจไทยยังเป็น
ภูมิใจไทยนี่เป็นยังไงฮะ
คือยังเป็นพรรคขนาดใหญ่อยู่
อ่า
เพราะอย่าลืมว่าสสเขตพวกตระกูลทางการเมืองมีมากนะฮะหกสิบแปดเขตเนี่ย
อืม
แม้ว่าปาร์ตี้ลิสต์เขามีแค่สาม
ครับ
ถือว่าน้อยมากแต่
เขตเขาเยอะ
ดูแค่เขตเขตเยอะนะถ้าเทียบกับพรรคอื่นที่มีสสเขตก็เป็นรองแค่อะไรเพื่อไทยกับก้าวไกลเท่านั้นเขาเป็นพรรคอันดับสาม
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะอย่าลืมว่า ตระกูลทางการเมืองแล้วแล้วเขาก็มีความเข้มแข็งในพื้นที่
อืม
ดังนั้นถ้าเขาปรับเรื่องนโยบายกลยุทธ์หรือภาพลักษณ์หรืออะไรต่างๆได้คนใหม่ๆเข้ามาช่วยเนี่ย
ครับ
นะครับก็ก็จะเป็นพรรคที่เติบโตได้ดังนั้นผมคิดว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยภาพของภูมิใจไทยถูกมองว่าเพราะผูกผูกติดกับคุณครูใหญ่
อืม
มาตลอดแต่ก็เดียว
คุณเนวิน
คุณเนวินและขณะเดียวกันว่าความผิดของคุณศักดิ์สยามเนี่ยมันต้องดูหลังจากนี้นะผลผลสะเทือนหลังจากผลลัพธ์หลังจากวันสองวันเนี่ย
อืม ครับ
จะมีคนร้องไหมเอาเรื่องความผิดเนี่ยไปวินิจฉัยเรื่องการร้องยุบพรรคจะมีหรือเปล่า
อืม ใช่ไหมฮะอืม
ถูกไหมฮะคือถ้าสมมติร้องเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นเนี่ย ด้วยด้วยสไตล์เป็นพรรคการเมืองไทยแบบดั้งเดิมเนี่ยกรรมการบริหารพรรคเนี่ยมีกี่ตำแหน่งอะหัวหน้ารองสิบคน
ฮะ
รองเลขาแปดคนโฆษกรองโฆษกอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นพวกตระกูลเป็น big name เป็นตัวท็อปทั้งนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งจะต้องไปถึงเนี่ย
ฮะ ยุบพรรค อา
โอ้โหมันคือเป็นสึนามิที่สูญหายเลยนะแต่ว่ามันยังไม่ไปถึงอย่างนั้นหรอกนะผมแต่ผมอันนี้คือการวิเคราะห์ของผมแล้วกันนะ
อ๋อ แล้วอาจารย์คิดว่ามีมีโอกาสจะไปถึงไหมฮะ ยุบพรรคกับภูมิใจคือคือกระแสมันไม่ค่อย ไม่ค่อยมีอ่ะพูดกันกันตามตรงอ่ะอย่างถ้าผมเทียบกับก้าวไกลอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
ก้าวไกลเราได้ยินตลอดยุบพรรคยุบพรรคยุบพรรคนะฮะแม้ว่าจะยังไม่ยุบเนี่ยแต่กับภูมิใจไทยเนี่ยโหมันแทบไม่มีเลยนะอาจารย์
ครับ ผมคิดว่ากระบวนการผมว่าต้องยอมรับว่าแม้กระทั่ง ทีมกฎหมายของคุณศักดิ์สยามเนี่ยโดนถ้าถือว่าโทษโดนเพียงเท่านี้ก็ถือว่า
โชคดีเหรอฮะ
ก็ไม่ใช่ว่าโชคดีก็คือว่าเป็นที่คาดการณ์ของนักวิเคราะห์ทั่วไปได้แล้ว
ไม่พลิกโผ
ไม่พลิกโผมันไม่ได้สะเทือนว่าตัดสิทธิ์สิบปีหรืออะไรแบบหนักหน่วงเหมือนเหมือนนักการเมืองรายอื่นๆก่อนหน้านี้ที่เรารับทราบกัน
อ่า อ๋อ ครับครับ อืม
สองปีเนี่ยแค่รัฐมนตรีนะไม่ได้ตัดอนาคตชีวิตการเมืองนะคุณ
อย่างอื่นก็ยังทำได้
คือวันหนึ่งแค่สองปีคุณเนี่ยยังเป็นสสก็เป็นได้แต่ว่าคุณศักดิ์สยามก็ลาออกเพื่อรักษาภาพลักษณ์หรือไม่ให้เป็น
ฮะ
การถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางสังคม
อืม ครับ
ถ้าเทียบคนอื่นโหห้ามยุ่งข้องเกี่ยวหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆทุกระดับ
โหหนักอ่ะ
ตลอดชีวิตหรือสิบปีเนี่ยอันนี้คือหนักจริงแต่ผมว่าแค่เนี้ยเบเบฮะภาษาวัยรุ่น
อืม <laughs> ไม่กระเทือนภูมิใจไทย มันงั้นแปลว่าไม่กระเทือนกับรัฐบาลด้วยถูกต้องไหมอาจารย์
ครับ ก็ไปต่อโอ้นี่รัฐบาลก็ต้องห่วงตัวเองหมายถึงรัฐบาลนำนี่แหละพรรคเพื่อไทยนี่แหละ
อ่าพรรคเพื่อไทยห่วงตัวเองก่อน
ห่วงเรื่องนโยบายตัวเองว่าจะหาทางหนีทีไล่ยังไงเพื่ออธิบายกับประชาชน
ครับ
นะครับ
อืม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 อ่ะอันนี้คือเรื่องของทั้ง Digital Wallet นะครับของทางเพื่อไทยเรื่องของ Land Bridge ที่เราคุยกับอาจารย์ไปนะครับรวมไปถึงเรื่องของรัฐมนตรีศักดิ์สยามในช่วงท้ายนี้ สั้นๆนิดเดียวฮะมันยังมีกรณีของคุณพิธา
ครับ
กับพรรคก้าวไกลที่รออยู่ในวันที่ยี่สิบสี่
ครับ
ที่เป็นเรื่องหุ้น ไอ ที วี ก่อน
ครับ
หลังจากนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการหาเสียงแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าจะไปถึงขั้นยุบพงยุบพรรคอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
อาจารย์มอง สองเคสนี้ยังไงเพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวมาอีกแล้วฮะ
ว่า
ว่าคุณพิธาเนี่ยรอดแน่หุ้น ไอ ที วี ฮะอาจารย์
ก็หลายคนก็เชื่ออย่างนั้น
อืม
นักวิเคราะห์หลายๆคนแม้กระทั่งในหลักการคนที่อยู่ในบ้าน ไอ ที วี เขาก็ยังบอกว่ามันไม่ใช่ คุณนี่ทำเป็นสื่อเป็นทำธุรกิจอีกแล้วอะแต่คนที่อยู่ข้างบ้านอยู่นอกบ้านไปเดือดร้อนแทนเขากับเจ้าของบ้านมาก่อนอันนี้ก็ตลกซึ่งถ้ามองไปเรื่อยๆธรรมชาติแบบนี้เคสตรงนี้คุณพิธาน่าจะ
ครับ ครับ อืม น่าจะรอด
น่าจะรอดน่าจะเป็นคุณนะฮะหวังว่าคำวินิจฉัยจะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
แต่ส่วนเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าจะเป็นปฏิปักษ์เป็นการล้มล้างหรือไม่เนี่ย
อืม อืม
อันเนี้ยก็อยู่ที่ว่าดุลพินิจของศาลว่าศาลท่านจะเตือนว่าห้ามใช้นโยบายนี้
ซึ่งถ้าแค่เตือนเนี่ยก็จะไปไม่ถึงขั้นยุบพรรค
ถูกต้องคือหลายคนก็บอกว่าน่าจะครึ่งทางเพียงเท่านี้
อ่า อ๋อ น่าจะแค่เตือน
น่าจะเตือน
อ๋อ
นะครับว่าไม่สามารถใช้ได้เพราะต้องดูดูปฏิกิริยาอะไรต่างๆไม่นี่ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยนำไปสู่อะไรความขัดแย้งหรืออะไร
ครับ อืม
ความแตกแยกของผู้คนในทางการเมืองมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
ครับ อืม งั้นถ้าดูทรงแล้วเนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมเนี่ย ยี่สิบห้า มกราคมนี้เราอาจจะได้เห็นคุณพิธากลับมาเป็นสสนะ
ก็คงได้เห็นคุณอภิคุณพิธาอภิปรายในสภา
อ่า ส่วน สามสิบเอ็ด มกราคมเนี่ย
ครับ
ก็ดูทรงแล้วเนี่ย ก็ไม่น่าจะไปถึงขั้นยุบพรรค
ในเรื่องของผมให้เปอร์เซ็นต์การถือหุ้นเนี่ยรอดสูงกว่ากับเรื่องการยุบพรรค
อ๋อ
นะครับ ยุบพรรคเนี่ยคืออันนี้ผมไม่ก้าวล่วงดุลวินิจฉัยหรือของของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าบางทีหลายๆครั้งคุณคุณออฟต้องเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยทุกครั้งที่ไม่ไปปรากฏในที่สาธารณะเนี่ย
แต่ เออ ครับครับ ฮะ
มักจะเกินคาดเดาของนักวิเคราะห์นักวิชาการนักนิติศาสตร์นักรัฐศาสตร์ทั้งสิ้นเลย
อาอา ครับ
นะผมไม่ได้กลัวหน้าแตกแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะคิดได้ได้ลึกซึ้งเท่าทันถึงท่านหรือไม่
อืมอืมอืมเข้าใจครับ อืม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 แต่ว่าแหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมช่วงที่ผ่านมา
นะครับ
ส่งข่าวมันมาว่าจะเป็นคุณกับก้าวไกลกับคุณพิธานะ
ผมถ้ามองถ้ามอง
อาจารย์ไม่รู้อาจารย์ได้ยินมาแว่วๆเหมือนผมไหม
ก็เคยได้ยินแต่ผมคิดว่าเพราะว่ามันอย่างนี้ฮะการเมืองมันเพิ่งเกินก่อร่างสร้างตัวของการเกิดขึ้นของรัฐบาล
เออ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าการจะไปขยายตัวหรือแนวร่วมหรือการมีปฏิปักษ์ทางความคิดมากขึ้นเนี่ย
อืม
ด้วยด้วยบรรยากาศทางการเมืองมันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้เพราะอย่าลืมว่า
อืม อ๋อ
ศาลรัฐธรรมนูญท่านไม่ใช่แต่หลัก นิติศาสตร์แต่อย่างเดียวนะ
ครับ
บางครั้งหลักรัฐศาสตร์หลักการปกครองเพื่อให้บ้านเมืองเกิดความสงบสุขก็มีความจำเป็นอย่างยิ่ง